โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CORAZON นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม สัตว์เลี้ยงเหมือนลืม ชื่อเกมอะไรอะอาซัวซัวอะไรนี่แหละ <laughs> อ่านไม่ออกนะครับ ขอโทษวู้เอามาถึงเงิน ก็อ้าวเสียงหายเสียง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 อ่า อ่า นี่มาแล้วจ้าลูกจ๋านี่จากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เราบอกว่าเราจะมาฟักไข่อันนี้นะเนี่ยอันนี้ผมก็ตั้ง เอ เอฟ เค ไว้นะ เก็บเงินไปเรื่อย เมื่อวานก็แอบเข้ามาเก็บเงินนะครับผม โอเค อันนี้ไข่นี้ก็เปิดได้แล้วนะ ไข่นี้ก็เปิดได้แล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดไข่กันครับผม ส่วนนี้น้องหมูของผมก็โตแล้วนะครับ อ่ะ อ่ะ หมูฝั่งนู้นแกะอ้าย ทำไม ทำไมบ้านนี้มันโหดจังวะ มีที่อะไรกันอยากได้ที่เลยกัน ได้ที่เลยกัน โอเค วันนี้เราก็จะมาเปิดไข่กันนะ เรามาดูกันว่าไข่เราจะได้อะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปกันเดี๋ยวผมขอแคปรูปก่อนนิดนึง แคปอ่ะอ่ะยืนนิ่งๆอ่ะตึ๊บอึ๊บไม่ใช่ แคปรูปไว้ผมไม่ชอบนะครับผมกับเสียงหนูนะ ผมเป็นคนที่กลัวหนูมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอยืนแคปรูปหน้าปกก่อนนะครับผมเอ้ยอ่ะหนึ่งสองสาม อึ๊บดังนี้อ่ะหนึ่งสองสามแชร์โอเคนะครับผม โอเคน้องๆหนูๆมีอะไรแนะนำสามารถแนะนำผมได้นะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่มาเล่น ไม่รู้อะไรเลยนะครับผม เป็นไม่รู้อะไรแล้วก็มาเล่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นสายแบบว่าสายเติมด้วยนะครับผมก็ผมก็เล่นอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละ เออ ทำไมได้ไม่มีตังค์ <laughs> โอเค เริ่มจากไข่อันที่ อันนี้ก่อนแล้วกัน ไข่อันนี้ก่อนดีกว่านะครับผม เอ้ยของดีฮู้ฮู้ อะ อุ้ย อันนี้ได้อยู่นะสุนัขจิ้งจอกแต่กระต่ายกระต่ายไม่ค่อยผ่านนะครับผม เอ ของดีของ อู้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ดูดิตัวอะไร ตัวอะไรมาเอ่ย อู้อ้าว อุ้ยสุนัขจิ้งจอกสีทองนะครับผมได้เป็น legend มานะไข่ผีซึมนะ ไข่คิงกูป้าไข่ hyper นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเปิดไข่ hyper กันก่อน นี่ไข่ลูก เอ้ยเอาเอาไปกดปิดไอ้ ตัวอะไร อู้ อู้สัตว์เลี้ยงตัวดีนะครับผมได้งูมาแล้วนะครับผมงูซึ่งเป็นสีทองด้วยถือว่าดีมากนะ ถือว่าดีมากนะสำหรับผมนี่นี่ไข่กูป้าอ้าวอ้าวมันมีหมีที่ดีกว่านี้นี่หว่า อะไรนะครับผมไป <coughs> ได้อยู่นะครับ โอเค วันนี้เราก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกๆผมตั้งไว้ก่อนนะสองตัวนี้นะสองตัวนี้ <laughs> หน่อยเอ็นดู สองตัวนี้ก็อยู่กับผมมาตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมเพราะไม่ใช่อะไรนะครับเป็นไข่ที่เริ่มต้นนะครับผม <laughs> โอเคไป เดี๋ยวเรามาเปิดไข่นี้กันต่อนะครับ ร้านอาหารเราไม่ไปนะครับร้านอาหารนี้ปิดแล้ว ขอดีดิปลาสวยๆขอปลาสวยๆเออ ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ ดีๆเพื่อน อุ้ย ของดีไหมนี่ ของดีไหมนี่อันนี้ ของดีไหม โอ้ตอนนี้เราได้งูของดีมานะส่วนปลานี่อู้ ปลาตัวนี้เป็นปลาที่ดีที่สุดนะครับผม ชื่อปลาอะไร นี่ อุ้ย อุ้ยได้ของดีของดี วันนี้มากับดวงนะครับ ปลาสายขวาปลาสายฟ้า ปลาสายฟ้าคนดู โอ้ไม่เหมือนไอ้ปลาแห้งตัวนั้นนะครับผมซึ่งเราขายไปแล้วนะครับผมอ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้มีแซงมีแซง อ่ะ <laughs> ทำไมอันนี้ได้หนักกว่าเพื่อนวะ อันนี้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  เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันเลยนะสองตัวนี้ฉันจะเอาไปขาย โอเคมาครับผมดู ของดีไหมของดีไหม อ๋อมันตัวใหญ่มากเลยทำไมมันเยอะกว่าปกตินิดเดียวนะครับผมไอ้ไอ้ปลาจริงจังนะครับ <laughs> ปลาจริงจังปลาจริงจังโอเคโอเค อ๋อตัวตัวนี้อ๋อนี่ไงเป็นสายฟ้า อู้สามร้อยสี่สิบเลยนะเป็นอันนู้น อู้ยังมีอีกอันนึงอีกอันนึงอ่า ปลาลาวานะครับผมอันนี้ อ่ะ อุ้ยได้ยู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 อู้ถือว่าของดีมากนะครับผม ก็ใช้ได้นะ รู้สึกว่าผมจะได้นั้นมานี่หว่า เอ้าไม่ได้นะครับผม อ่ะ โอเควันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี วันนี้เราก็จะมา ทำอะไรกันดีว่า อู้ อะไรนู่ อู้โอ้สวยเลย ไปดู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 แอะ อู้พี่สาว พี่สาวอู้โคตรเท่เลยพี่สาว โอ้ผมขอสักตัวได้ป่ะ โอ้จระเข้นะครับผม ผีเศร้าผีเศร้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงไฟช็อตเสียงไฟช็อต นี่นะครับ นี่ไงเสียงไฟช็อต โอ้ยไข่ของเขาลูกละสี่แสนล้านนะเอ้ยไม่ใช่ ร้อยล้านสี่ร้อยล้านไอ้ห้องแล้วสี่ร้อยล้าน โอ้ยสวยมากเลยโอ้ ว้าวโอ้ว้าว โอ้ว้าวโอ้โอ้ฟีนิกฟีนิกฟีนิก ฟีนิก โอ้ไปดูบ้านบ้านตัวเองกว่า <laughs> ทำไมเสียงมันช่างแตกต่างเหลือเกินคนดู อุ้ย อู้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 ผมครับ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 ปี ผมครับปีผมครับ ผมครับผมครับเฮ้ยมีคนพี่สามนี่เอาของมาให้ คืออะไร มันคืออะไรมันคือสัตว์เลี้ยงเหรอ อะไรมันคืออะไร ลองเอาไปใส่ดูนะครับ อันนี้เท่าไหร่ โอ้ยแพงแพงแพง เอาอันถูกๆนะครับ นี่ ของดีของดี ของดีของดีของดีใส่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  อี อี โอ้ยมีคนใจดีเอามาให้นะครับผมซึ่งเขาอาจจะรู้ว่าเรายาจกก็ได้นะ <laughs> ผมผู้เล่นใหม่ครับพี่สาวพี่สาว ผมผู้เล่นใหม่ครับใจเย็นนะครับอุ้ย อุ้ยเมื่อกี้สองล้านแต่ทำไมเป็นสี่ล้านวะ กินไปกินไป โอ้เฮ้อ โอ้จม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  จมน้ำจมน้ำเฮ้อ จมน้ำเลยนะครับอ่ามามามาเก็บเงินเก็บเงิน เฮ้ยเก็บเงินเดี๋ยวเราสายพานสายพานมาหากะ โอ้ใครนู่นเลยนู่นเลย อ่ะ <laughs> สี่แสนล้าน โอ้ยสี่ร้อยล้านแล้วดูของผมมีมีอยู่ห้าล้านนี่พี่บ้าว ออนไหนไปก่อนอะ สายพานสายพานในทำนานห้าล้านหก อ่ะเดี๋ยวเราปลดล็อกซิ สองล้านห้าหรอ สองล้านห้าเราได้ตัวไหนมาเมื่อกี้ โอ้เราก็ยังได้ตัวกากๆอยู่เลยเดี๋ยวรอไข่ติดสถานะ เดี๋ยวเราเราไปซื้อนะครับผม วันนี้เราจะทำอะไรกันดีนะมีอะไรให้ทำอีกบ้างนะ สายพานไม่อัพไม่อัพสายพานนะครับผมตอนนี้ขอเก็บเงินไว้ก่อนนะ โอ้วันนี้ก็ไม่ได้มากับดวงเลยนะครับผมก็ถือว่าดีอยู่นะ ว่าวันนี้เราต้องเราก็ต้องจากลาแล้วนะครับผม ได้เวลาไปอยู่บ้านที่แสนสงบนะลูกพ่อ ไม่เอาดีกว่านะครับผมทำใจไม่ได้นะครับ <laughs> ผีเบ้าผีเบ้า มีอะไรให้ไอ้ไอ้ผมคนจนๆกินบ้างผีเบ้าอ๋อไม่ใช่ผีเบ้าผีเศร้านี่วะ <laughs> โอ้ ส่วนนี้เท่มากนะครับผม โอ้ โอ้เสียงแห่งความน่ากลัวนะ เสียงคำรามโคตรเท่เลยนะครับผม โอ้วะ อ๋อจระเข้นี่น่าจะดีสุดเลยนะผมเห็นเขาเลี้ยงกันเยอะกลับไปที่บ้านเรา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอาหารให้ ให้ลูกบ่าวก่อน กินเยอะๆกินเยอะๆอ่ากินเยอะๆกินเยอะๆตอนนี้เงินเราเท่าไหร่หกล้านนะจะเท่า โอ้ thank you so much thank you ครับ thank you ครับ รวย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  มันไม่มีไข่อะไรเลยมาเดี๋ยววันนี้เรามาจัดพื้นที่กันนะ อ่า เอออะ ได้รับสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ตัวใหม่ คืออะไรอ่ะ สัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ตัวใหม่ What the นี่ตัวใหญ่กว่ามึงแล้วเหรอ โอเคโอเคอ๋อมันต้องกินก่อนนะครับคุณดูโอเคโอเค โอ้ อะไรเนี่ยโอเค เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปนี้เราก็มา มาเดินเล่นๆมาเปิดไข่ให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะซื้อไข่แพงๆตั้งไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเปิดกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย